อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งนึงนะครับสำหรับการฮัดเหรียญพิณนะครับ แล้วก็การพูดคุยกันในส่วนของ เอ่อถ่ายทอดสดนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะแป๊บนึงหาเพื่อนสมาชิกสักหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ทีมงานเท่ากับ เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับสำหรับไลฟ์สดที่ผ่านมานะครับ ก็ก็แก๊บนะครับก็ก็แก๊บ <laughs> เพราะงานนี้ไลฟ์สดยาวไปนะครับไลฟ์สดยาวในส่วนของ ช่องทางอื่นนะครับ ว่าสิบไลฟ์สดแหละแต่ว่าเจ็บคอนะครับ แต่ว่าก็เออ แบตเตอรี่ก็ยังน่าจะมีอยู่ ไปไลฟ์สดต่อกัน ในส่วนของช่องเราหน่อยนะครับ เขาอยากกินน้ำ อ่าว่าคันนี้ ไลฟ์สดไปในช่วงทางช่องทางอื่นอยู่นะครับก็ ว่าสิบ่ได้ไลฟ์สด ของช่องนะครับเพราะว่ามันเวลามันเบิดแล้ว <coughs> เบิดพอดีนะครับแต่ว่าก็เอ้า ยังคาใจอยู่นะครับเดี๋ยวต่อสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ เอ่อไปเล่นกันหน่อยหนึ่ง เอ่อผมเจ็บคอวันนี้นะครับผมเจ็บคอมา <coughs> เมื่อวานเมื่อคืนนะครับก็งงๆอยู่ว่าเจ็บคอเพราะหยัง บ่มีสาเหตุ มันเกินเกินน้ำบ่ได้เกินน้ำก็เจ็บบ่นี่นะเจ็บ เนี่ย แปลกๆอยู่แปลกๆปกติมันสิบ่ มันต้องมีอาการ ระคายคอก่อนนะครับนี่มันเจ็บคอซื่อนะเจ็บคอเอาซื่อนะอยากเจ็บก็เจ็บซื่อๆนะครับก็เลยอ่ะ เกินน้ำลำบากหน่อยนึงนะครับ อาจารย์บ่มีหยังหลายเดี๋ยวเธอเอาในส่วนของการเล่นพื้นฐานหน่อยๆนึงมาให้เล่นนะครับอันนี้คุ้นเคยกันดีนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ เฮ็ดลงไปในคลิปสั้นนะครับเดี๋ยวอาจสิลงในคลิปสั้นนำนะครับแต่ว่า เดี๋ยวมาอธิบายคลิปยาวหน่อยนึงนะครับมันจังสิได้มีประโยชน์เนาะ นะโดโดนะครับจำไว้นะครับอันนี้คือลูกเล่น อ่า มันจะเป็นลูกเล่นนะครับแต่ว่าเฮาสิมา อ่าเบิ่งโน้ตนะครับเบิ่งโน้ตอาจารย์ไปลองเล่นใส่ลูกเล่นเบิ่งนะครับอันนี้บ่บ่แปลกบ่แปลกแต่ว่า เอ่อคันอาจารย์สิต้องการไปเล่นไปใส่ลูกเล่นนะครับอาจารย์ก็ไปใส่ลูกเล่นได้นะครับ เดี๋ยวใส่ดนตรีเบิ่งนะฮะอาจารย์ว่าผมเล่นประมาณใดบ้างหันถ่ายถ่ายถ่ายคลิปไปบ้างหันแต่ว่าบ่แน่ใจว่าคลิปใดบ่ใส่ได้บ่นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเบิ่งคลิปอีกทีนึงแต่ว่าผมถ่ายไปแล้วนะครับแต่ว่าน่าสนใจก็เลยเอามาแบ่งปันกันในส่วนของอ่าญาติพี่หน้าใหม่นะครับ อันฮัทเล่นพิณนำกันอ่ะสวัสดีเป็นทางการสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันที่ยี่สิบเก้า วันนี้วันที่วันพุธที่ยี่สิบเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นวัน ก็เป็นวันพุธนั่นแหละฮะบอกวันพุธไปแล้วนะครับ นี่ขาวโน้ตครับอาจารย์มาหั่นใส่ลูกเล่นเข้าไปหน่อยนึงนะครับก็คือเต๊กๆโดโด อันนี้คือปกตินะครับผม ซอนลามีลา ซอนลาซอนมีลามีซอนเลมีโดนสองเทียนะครับแต่ว่าเขาเล่นทีเดียว ซอนเลเวลาเล่นเล่นสองเทีย อ่าแต่ว่าเขาเวลาเขาอ่าหัดเล่นนำกันเล่นทีเดียวนะครับ ซอนมีลาซอนมีลามีซอนเล มีโดน ลากะ ลามีลาซอนมีลามีซอนเลมีโดนนะครับแค่นี้เองนะครับ ซอนมีลามีซาซาซอนมีลามีซอนเลมีโดนสองเทียแต่ว่าห้าเอาทีเดียวนะครับ ลาซอนมีลามีซอนเลมีโดนนะครับแค่นี้เองครับ แล้วก็อันนี้สองเทียคือกันนะครับ แต่ว่าบาดเขาย้ำสองเทียแหละครับว่าคือโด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 ลาซอนลาซอนมีเลมีโดนสองเทียคือกันนะครับตึ๊ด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 อ่ะให้ให้ท่านนะครับให้ท่านนะครับเอาเริ่มไหมครับซอนลาซอนมีลามีซอนเลมีโดนลามีลาซอนมีลามีซอนเลมีโดนอันนี้อันที่สองนะครับ อันที่สามครับเต็กเต็กโดโดสองเทียแต่ว่าเขาเล่นทีเดียวโดโดลาซอนลาซอนมีเลมีโดนสองเทียนะครับพอสองเทียแล้วก็นี่ครับประมาณนี้สองเทียนะครับ ลาลาลาโดเลซอนลาลาลาโดเลซอนลาลาลานะครับ ลาลาอ่าโน้ตหลังๆคือลาลาลาโดเลซอนลาลาลาโดเลซอนลาลาลานะครับประมาณนี้นะฮะคือเล่นเพียวๆนะครับอาจารย์ เล่นเพียวๆบ่ต้องมีหยังหลายนะครับ ก็คือใส่แค่ลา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 โดเลซอนลาลาลาโดเลซอนลาลาว่านะครับนะต้องกดนะครับมันดีดพิษไปหน่อยหนึงดีดสายเปล่านะครับ ลาลาลาโดเลซอนลาลาลาโดเลซอนลาลาลาโดเลซอนลาลาพอได้เนาะครับอาจารย์ไม่ยากครับซอนมีลามีซอนเลมีโดนอันนี้แรกนะครับลาซอนมีลามีซอนเลมีโดนอันที่สองนะครับบาดอันที่สามกะโดโดนะครับเอาไหมโดโดลาซอนลาซอนมีเลมีโดนนะครับ แล้วก็ลาลาลาโดเลซอนลาลาลาโดเลซ ซอนลาลา นะครับแต่ว่าเล่นเป็นลูกเล่นกะ ผมปั่นเลยครับ อ่ามันสิรั่วไปเลยนะครับแต่ว่าคันเราไปใส่รั่วมันสิยากนะครับเอาเป็น เอาแค่ลูกเล่นไปก่อนนะครับเอ้ยบ่แม่นแค่โน้ตหลักไปก่อนนะครับอาจารย์นะ ง่ายๆนะครับอ้าว บอลฮ้อนนี่ไปใส่บัดนี่ อ่า น่า ง่ายสุดนะครับ มีลามีซอนมีลาอ่าโน้ตนะครับ มีลามีซอนมีลามีซอน ลา มี แล้วนะครับมีมี อ้าวงงเหรอครับงงเหรอ อ่า มี ลามีซอนมีลามีซอนลามี มี เลโดซอนลา ประมาณนี้ครับ ลา มีซอนมีลามีซอน ลามี มีซอนมีซอนลามี ละเลโดซอนลา มันสิประมาณนี้คือโน้ตหลักๆครับอาจารย์ ลูกเล่นจังไปใส่นะครับมันจังสิบ่ยาก นะครับ ลามีซอน ซาซาลา มีซอน มีลา มีซอนลามีเลโดซอนลา เล่นอยู่สองเทียนะครับ นะแต่ว่าเวลาใส่ลูกเล่นประมาณนี้ มันจะประมาณนี้ครับ แน่งงเหรอครับ อันนี้คือ <laughs> งงงงงงเวลาเล่นกับลูกเล่นกับบ่ลูกเล่นเนี่ยผมสิงงเองนะครับงงเอง อ่าเอาประมาณนี้ก็แล้วกันครับอาจารย์ตัน อ่าสำเนียงนะครับ นะครับเดี๋ยวผมลองสิเบิ่งลูกเล่นให้ครับมันสิจังสิบ่งงนะครับ ลามีซอนมีลามีซอนลามี เลโดซอนลาก็ปกตินะครับปกติ นะครับ อาจารย์สิก็เล่นได้นะครับอาจารย์เล่นแค่นี้นะครับ เอาแค่สำเนียงกันแล้วกันอาจารย์มื้อนี้เอาสำเนียงเอาบ่ต้องไปซีเรียสเรื่องอ่าการลูกเล่นนะครับเอาสำเนียงใส่เอา อืมประมาณนี้ครับ เล่นแค่นี้ก็ทันอยู่นะครับ ก็กลับมาคือเก่านะครับแค่นี้เองบ่มีหยังหลายนะครับ อ่ะเล่นเส้นตีอีกเส้นหนึ่งอาจารย์ไปลองเล่นมึงนะครับ อาจารย์สำหรับ คนที่วางมือนะครับวางมือวางมือวางมือ เขาเอิ้นว่าวางมือนะ บ่มีหยังสิเล่นเอาตัวนี้ไปลองเล่นมึง บ่ต้องเล่นใส่ดนตรีนะครับเล่นใส่ธรรมดาก่อนสิใส่ดนตรีให้เบิ่งซื่อๆนะครับ อันนี้คืออันแรกนะครับบัดนี้อันที่สอง อันนี้อันที่สองนะครับอันที่สาม อันนี้คืออันที่สามอันที่สี่ เล่นแค่สองเทียนะครับสองเทียนะครับ นี่ฮะคือการเล่นแบบ วนไปวนมานะครับ อ่ะแค่นี้เองอาจารย์ไปต่อเอานะครับง่ายบอง่ายนะครับเนาะอาจารย์เนาะง่ายๆสองเทียมากะอันนี้ก็สองเทียนะครับเต๊ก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 อันนี้ก็สองเทียอ่าต่อมาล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 าซอนอ่ะลาลาลาโดเลซอนลาลาลาโดเลซอนลาลานี่ครับอันนี้ผมลงซื่อๆดอกแต่ว่าจริงไปยากกว่านั้นนะครับแต่ว่าไล่พวกนี้เป็นไล่เขาสิเล่นวนไปวนมาซื่อบ่ได้มีการต่อไล่หยังแต่ว่าเราจะเอาไปใส่ไล่ไล่แหกอะยาวไปคือผมเฮ็ดเหมือนกันเดี๋ยวอ่าไปจังซี่ครับเอ้าเคาะประลงวงเป้งไปนะครับ <laughs> แล้วแต่เทศไปนะครับง่ายๆอาจารย์อ่ายังยังเมามัดมาจากอ่าไลฟ์สดบางหันอยู่นะครับ <laughs> ก็เลยมันออกแนว comedy หน่อยหนึ่งก็เลย comedy ต่อนะครับขอไว้หลายโอเคโอเคครับอาจารย์บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะสิบกว่านาทีก็พอไลฟ์สดครั้งนี้สั้นสั้นๆนะครับเอาไปลองเลยมั้งครับอาจารย์เล่นซ่าๆกันก็ได้ครับนะดึงออกก็ได้ดูดดีดไปแล้วก็ดึงออกหรือแล้วก็ดีดอีกทีนึงซอนลาซอนลานะครับดูดออกให้มีให้มีเสียงก็ได้ดูดออกเพื่อให้มีเสียงลาคันบ่มีเสียงกะแล้วก็ดีดอีกทีนึงใส่สองเปล่านะก็ได้คือกันนะครับสามารถเล่นได้นะครับบ่ยาก นะประมาณนี้ครับอาจารย์ไปเรียนโรงเรียนใจแต่ว่าคันเฮาเรียนมาทันคล่องช้าๆเลยนะครับช้าๆเลยบ่ต้องไปฟ้าว อย่าไปดีดตึงๆคือผมเลยล่ะ <laughs> มันสิมันสิผิด นี่ก็ได้ครับ แล้วถ้าสิจับ ถนัด นะครับ ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเล่นไม่ได้อาจารย์ต้องไปสอบนะครับสอบ อ่ามันแท้โรงเรียนมังหันนี่ครับโรงเรียนมังหันมันก็ต้องไปสอบบ่สอบบ่ได้มันสิพลาดนะครับ ให้ไปสอบเอานะครับ อ่ะบ่ยากปานใดอาจารย์ เดี๋ยวคงลากันไปก่อนนะครับอาจารย์เดี๋ยวฝากกันแค่นี้นะครับในไลฟ์สดนี้อ่า ไลฟ์สดน่าจะเจอจะมีอะไรคุยกันนั้นเดี๋ยวค่อยค่อยติดตามกันแล้วกันนะครับขอบคุณหลายสำหรับการติดตามทุกครั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ